ขอแสดงความยินดีกับวิศวกรคนใหม่ครับพี่ฟิลนะครับลูกของคุณพ่อสมชาย
บัณฑิตใหม่
คุณแม่วิวนะครับผม
เห็นไหมเห็นไหมวิศวกรคนใหม่
ได้จบ คณะวิศวกรรมศาสตร์ยานยนต์นะครับสาขายานยนต์เลยนะครับแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวครับหัวแก้วหัวแหวนกับคุณพ่อสมชายและคุณแม่วิวนะครับก็เรียนเก่งมากๆตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบเด็กๆมาแล้วอะ
นะถ่ายไหม ถ่ายรูปหน่อยดี โอเค หนึ่งสอง
คือ เป็นหลานของช่างหนึ่งเองครับผมเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับลูกชายผมกับลูกสาวผมนั่นแหละ เขาแบบโตมาใกล้เคียงกันมากพอจบ
ไปเลย
ก็เลยแบบรอๆกันจนจบนะเมื่อวานก็พี่เจมส์ก็ ที่จริงมีศักดิ์เป็นน้องเนาะแล้วก็แต่ว่าเกิดก่อนแต่ว่า
โอ้
รับปริญญาแล้วเมื่อวานนะครับก็วันนี้จะเป็นคิวของพี่ฟิวนะครับผมโอ้โฮรางวัลเพียบเลยขอแสดงความยินดีด้วยครับ บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะครับแล้วก็เป็นความสุขของครอบครัวเป็นความสุขของสูงสุดอะพี่เจมส์ก็มาด้วยครับผม เจนี่ครับว่าที่วิศวกรนะครับลุงสมชายแล้วก็ญาติๆลุงๆป้าๆน้าๆอาน้องๆนะครับก็มาชักภาพถ่ายภาพกันนะครับอย่างมีความสุขขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับลูกชายเก่งมากๆเลยครับพี่ฟิวเก่งมากๆเลยครับเราเห็นมาแต่เล็กจนโตนะ
มือเข้าเลย
น้องๆรุ่นต่อไปครับผมนี่ จะดำเนินรอยตามกันก็เป็นวันที่
วันนี้
5 มีนาคม 2568 นะครับก็บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนร้อนมากๆร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะครับเหงื่อนี่แตกกันแบบแต่ก็ยังยิ้มด้วยมีความสุขนะครับการ ความสำเร็จของลูกหลานนี่คือแบบเป็นความสำเร็จครอบครัวเป็นความสำเร็จเป็นความที่นั่นโอ้พี่เจมส์ได้รางวัลอีกนะครับ
ป้าให้ขอบคุณด้วยลูก
คุณน้าเอามาฝากย้อนหลังให้อีกครับเมื่อวานไม่ได้มาวันนี้อุตส่าห์ขับรถมา แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ฟิลแล้วก็พี่เจมส์ก็ยัง
ทีนี้เข้าไปเลยลูก
ได้รางวัลอีก อื้อฮือชื่นมื่นมากๆครับผม <laughs> คุณพ่อสมชายแบบยังหล่อยังเท่อยู่เลยคุณแม่วิวก็เก่งมากๆครับผม ทั้งสองท่านก็แบบนะ เลี้ยงลูกได้เก่งมากๆครับก็เก่งคุณพ่อก็เก่งคุณแม่ก็เก่งที่จริง <chuckles> ตระกูลนี้เก่งทั้งครอบครัวเลยบอกตรงๆเลยครับ เนี่ยน่ะชักภาพกันชักภาพกัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
วิศวกรคนใหม่กับ
เด็กอารมณ์เสียเลย
วิศวกร ว่าที่วิศวกรเนาะน้องสาวเจนี่
พี่เป่าให้น้องด้วย
อันนี้เด็กๆครับหลานๆครับผมน่ารักกันมากๆเลยครับผมบรรยากาศแห่งความสุขนะครับตอนนี้กำลังปรึกษากันนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีหลังจากเสร็จเรียบร้อยชักภาพเสร็จเรียบร้อยนะหามุมสวยๆกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ ไปหา ที่ร้านหาอาหารได้รับประทานกันฉลองความสุขวันนี้กันนะครับ ก็จากนี้ไปขอให้พี่ฟิวนะครับก็ขอให้พี่ฟิวอะมี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักและครอบครัวนะครับมีแต่ความเจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมส่งต่อดีๆ สิ่งดีๆและความเก่งความกาจของตระกูลเรานะอันนี้ตระกูล ด้วงฟูครับผมลุงสมชายกับโอชาพงศ์ก็มา mix กันนะครับกลายเป็นดองกันว่างั้นเถอะก็มีดอกออกดอกออกผลมาเป็น แบบระดับแบบวิศวกรยานยนต์เลยทีเดียวนะครับ น่าแสดงความยินดีมากๆเลยจริงๆครับ ชื่นมื่นครับไปหาที่ถ่ายรูปที่อื่นกันต่อครับหามุมสวยๆนะ อืม ไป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 กันต่อครับผม
ดูเข้าห้องน้ำ
ร้อนมากๆข้างนอกนะครับเข้ามาข้างในในตัวฟูดนะครับตรงฟูดนี่นะบอกตรงว่ามีอาหารอร่อยเยอะมากๆครับผม อา
อือ
ชักภาพหน่อยชักภาพหน่อยสวยจังเลยลูกอืม ได้มุมสวยๆตรงนี้ตรงจุดนี้จะหน้าตึกไบเทคบางนาเลยครับ ศูนย์ประชุมตรงนี้ใหญ่
<chuckles>
มากๆครับรองรับเลยที่จอดรถเยอะมากๆแต่ขาออกก็ติดกันแบบโอ้โฮเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวบรรยากาศก็รับประทานอาหารนะครับก็ขอให้ เจ้าภาพจงเจริญนั่นเองครับผมขอแสดงความยินดีกับพี่ฟิวด้วยนะ
บรรยากาศ แห่งความสุข
ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราไปหามุมถ่ายรูปกันข้างนอกอีกสักหน่อยนะครับเก็บตกนะก่อนจะแยกย้ายเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับในบรรยากาศชื่นมื่นนะครับมีแต่ความสุขกันนะครับผม
<chuckles>
ครับสวัสดีครับโอ้โฮหลานสาวเรา ได้มุมเสร็จเรียบร้อยนะเราได้ภาพเสร็จเรียบร้อยเราก็ ไปหา location อีกนิดหน่อยเนาะ มุมนี้ก็สวยมากๆครับผม เป็นร้านอาหารเนาะ
ฟิวไหมลูกมา
ทานกันอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยก็
ว้าวสวยจังเลย
เตรียมพร้อม ชักภาพหน่อย
ชอบบรรยากาศแห่งความสุข
อา ลุงสมชายคุณพ่อสมชายครับ
<chuckles>
ครับทุกคนอยู่ในเฟรมหมดเลย <chuckles> มีแต่ความสุข พี่เจมส์แยกย้ายกันครับพี่เจมส์กับผมลูกชายผมก็คือจะไปกับพี่ฟิวพี่ฟิวจะขับรถไปส่งที่หอนะครับผม แล้วก็แยกย้าย เนี่ยบรรยากาศครับผม บรรยากาศแห่งความสุข ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับถึงที่หมายปลายทางนะครับ happy มีความสุขทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หือ